สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับบุหงาพาเพลินจ้า เดี๋ยววันนี้บุหงาจะพาทุกคนมาทำกับข้าวกันจ้า เป็นกับข้าวเย็นเนาะตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้ว ก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวดูกันเลยจ้า ก็เดี๋ยววันนี้บุหงาจะทอดหมูกับตำถั่วนะคะ ทุกคน นี่ ก็เดี๋ยวจะทอดหมูด้วยนะคะนี่ ซื้อหมูมาก็จะชุบแป้งทอดนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะตำถั่วก่อนเดี๋ยวขอตัวหั่นหมูก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราหั่นหมูกันก่อนนะจ๊ะบุหงาก็จะซื้อหมูมาครึ่งกิโลนะจ๊ะทุกคน ก็จะมีปนสามชั้นแล้วก็เป็นเนื้อด้วยเนาะเราก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ ทำการคลุกเครื่องเนาะ เดี๋ยวเริ่มหั่นกันเลยนะคะ บุหงาจะไม่ได้หั่นเป็นแบบชิ้นเล็กมากแต่หั่นแบบบางๆเดี๋ยวเราจะทำการคลุกเนาะ คลุกเสร็จแล้วเดี๋ยว เอาไปใส่แป้งทอดกรอบแล้วก็ ใส่เกล็ดขนมปังคล้ายๆไก่ป๊อปนะคะทุกคน ไม่เสมอกัน ก็จะเป็นชิ้นประมาณนี้อ่ะจ๊ะ ประมาณนี้เนาะ ยุงเริ่มมาแล้วนะคะทุกคนทำกับข้าวจะค่ำแล้วเนาะ หกโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวขอหั่นแป๊บนึงนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นสามชั้นนะคะ เดี๋ยวหั่นเสร็จเดี๋ยวจะให้ผู้ช่วยมาช่วยคลุก
ไม่อยากช่วยแม่คุก
<laughs> ก็ เดี๋ยวค่อยทำ แป๊บนึงนะจ๊ะเห็นชัดไหมนอนะคะทุกคนเดี๋ยวคนนี้ไอ้น้องเนยชอบกินมากเลยค่ะทุกคน
มันอร่อยมากเลยทุกคนคลุกปาปริก้ายิ่งอร่อยเลย
หั่นบางๆเนาะก็เดี๋ยวขอตัวหั่นก่อนเดี๋ยวมาดูว่าเราคลุกเครื่องใส่อะไรบ้างเนาะ
เราไปล้าง
นี่นะคะเราก็หั่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาคลุกเครื่องนะคะน้องเนยไปล้างมือก่อนเราก็จะคลุกกับมือเลยนะคะน้องเนยล้างมือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่จะเป็นคนปรุงนะคะทุกคนเดี๋ยวขอเตรียมเครื่องแป๊บนึง
เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องกันนะคะเดี๋ยวหนูเป็นคนคลุกหนูไปล้างมือมาสะอาดแล้วนะคะ
ก็ ใส่เกลือนะคะทุกคนใส่เกลือเล็กน้อยอ่าน้องเนย
ใส่เกลือ
มือหนึ่งจับขอบมือหนึ่งคลุกเลย ขยับใกล้ๆขยับเข้ามา ใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือใส่ ผงนัวนิดหน่อยนะคะผงนัว รูดขึ้น ใส่ผงนัวจ้า
ผงนัว อายิโนโมโตะมันโดนแต่มือหนูมันไม่โดนเนื้อหรอก
ใส่น้ำตาลนิดเดียวยกมือขึ้นก่อนน้ำตาลนิดเดียว
นิดเดียว
ไม่ได้ให้ให้เห็นซองนะคะทุกคน อ่า
เดี๋ยวจะหาว่าเราสปอนเซอร์
อ่ะคลุก เสร็จก็ใส่ซอส ใส่ซอสค่ะยกมือขึ้นก่อน ใส่ซอส
วิน้ำตาลเลยทุกคน
อ่ะรีบคลุกแล้วเดี๋ยวเวลาเยอะ แล้วลกยกมือขึ้นก่อน นี่นะคะก็คลุกเครื่องเข้าเครื่องดีแล้วแบบนี้เลย งั้นเดี๋ยวเราใส่แป้งนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวมาใส่แป้งกัน
แป้งอยู่ไหน แม่แป้งมันอยู่บนนู้นหรือเปล่า
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแม่ตั้งกล้องก่อน นี่หาแป้งอยู่นี่แล้ว คลุกแป้งคลุกเหมือนที่เคยคลุกนะลูกนะ ก็ คลุกให้มันทั่วๆหน้าหลัง
คลุกที่เหมือนแต่ก่อนนะ
อ่ะนายกมือออกก่อน ค่อยๆนะมันกระเด็น อ่ะลองคลุกก่อนให้มันเปื้อนหน้าหลังให้มันโดนหน้าหลังเลย ค่อยๆเดี๋ยวกระเด็น ได้ไหมแม่ทำไหม
ทำ
ฮะ
แม่ทำ
แม่ทำเหรอ นี่จ้ะทุกคนเอาไปล้างมือไป <laughs> สำเร็จไหมไม่สำเร็จจ้ะทุกคนผู้ช่วยผู้ช่วย ท้อละอ่ะโอเคแล้วก็ คลุกให้มันแป้งเข้าที่เนาะ เป็นแป้งทอดกรอบทั่วไปนี่แหละค่ะทุกคนก็ทอด นี่ อันนี้มือบุหงาก็ล้างแล้วเนื้อทุกคนนะคะทำเองกินเองเนาะ แน่ค่ะ นี่เนาะ อ่า แบบนี้จ้านะคะแล้วก็ เดี๋ยวเรามาใส่ เอามาเปิดให้แม่หน่อยลูก
เปิดอะไร เปิดถุงนะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่เกล็ดขนมปังกันเนาะ แป้งใส่ไม่ต้องเยอะนะคะก็ประมาณนี้แหละ เห็นไหมเอ่ยนะคะ เปิดให้แม่ค่ะ เทเลยค่อยๆยกก้นมายกก้นขึ้นเออ
นิดเดียวใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวก่อนพักก่อน พักก่อนพักก่อน อ่า นี่จ้าเห็นชัดไหมเนาะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกจ๋าอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวเผื่อเราใส่อีกนิดนึงนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวยกให้ดูเนาะ จะประมาณนี้นะคะก็ให้มันท่วมลักษณะนี้ อันนี้ทำกินกันเองนะจ๊ะทุกคนบางคนก็เห็นนะเออทำไมทำกับมือนี่เราทำกินกันเองแล้วก็บุหงากับน้องเนยก็ล้างมือสะอาดแล้วใส่อีกนิดนึงลูก อ่าโอเคพอครับ ปิดปิดเลยลูก ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปทอดกันนะจ๊ะเดี๋ยวขอตั้งกระทะก่อนนะ ตอนนี้เราก็คลุกเสร็จแล้วเนาะเราก็ ใส่เครื่องก็มีนะคะผงชูรสน้ำตาลนะคะเกลือนะคะ แล้วก็ซอสหมักแล้วก็น้ำมันหอยนิดหน่อยคลุกแป้งทอดกรอบแล้วก็สุดท้ายก็ใส่เกล็ดขนมปังนะคะเดี๋ยว ก็จะตั้งกระทะนะคะ นี่นะคะก็กำลังทอดเลยนะคะก็ใกล้ได้แล้วล่ะเดี๋ยว ก็ระหว่างนี้ก็ตำถั่วไปพร้อมๆเลยนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นหมูทอดค่ะ นี่ค่ะหมูทอดชุดที่หนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาทอดชุดที่สองกันนะจ๊ะทุกคนก็ทอดสองกระทะนะคะ ก็สุกแล้วนะจ๊ะทุกคนอันนี้ให้น้องเนยไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวแม่จะตำถั่วก่อนนะคะอ่า โอเคจ้าไปกินไป ก็เดี๋ยวเรามาตำถั่วกันนะจ๊ะ ใส่พริกแห้งนะคะ กระเทียมสักสามกลีบเนาะ ซิมเบิงซิมเบิง ใส่เปรี้ยวอีกนิดนึง ยังไม่เค็มนะคะเพราะยังไม่ได้ใส่น้ำปลาเมื่อสักครู่ก็คือกลัว กลัวเขาเค็มเกินไปเนาะ อ่า เดี๋ยวเราชิมใหม่นะ น่าจะอร่อยแล้ว ใส่จาน เรียบร้อยแล้วค่ะก็ตำถั่วกับหมูทอดยั่วๆจ้ามาทานด้วยกันนะคะทุกคน